ของด้าน ในนี้นะครับ สัมผัสกับผิวตรง bearing ครับ แล้วก็ติ๊กถูก ต่อไปนะครับเราจะ insert component ขึ้นมาเฟืองหน้าขึ้นมานะครับ โดยการ mate รู กับ เพลานี้ก่อนนะครับ แบบ concentric แล้วก็ทำการ mate ผิวนะครับ ให้เลื่อนขึ้นมาก่อน mate ผิวด้านหลังนี้ กับ ผิวนี้นะครับ ให้ชนกัน เสร็จปุ๊บต่อไปเราจะ mate รูร้อยสลักตรงนี้นะครับ กับรูนี้ ให้ concentric กัน โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะได้ ชิ้นงานที่ ไว้ร้อยสกรูแล้วนะครับ แล้วก็ทำการสร้าง plane ขึ้นมานะครับ เลือก reference plane แรกตัวนี้ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ถ้าเราเลือก2ด้านเราจะได้ plane ตรงกลางมาเลยนะครับ จากนั้นเราทำการ mirror ขึ้นมา โดย plane ที่จะเลือกก็คือ plane เมื่อกี้นะครับ plane ที่เราสร้างเมื่อกี้ ให้เราโชว์ plane ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ plane แล้วก็เลือกชิ้นงานก็คือเลือกชิ้นงานตัว นี้นะครับ ตัว แล้วก็เลื่อนต่อไปให้โชว์ชิ้นงานขึ้นมา โอเคนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกไปนะครับ จากนั้นจะทำการ insert ชิ้นงานใหม่ขึ้นมา ต่อไปเรื่องก้านถีบขวาขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็มาวางไว้ จากนั้นทำการ หมุนนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้ ให้มีลักษณะดังนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าที่ขวา ให้มีลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้นจะทำการเมทครับ เมทชิ้นงาน ผิวที่เราจะเลือกก็คือ ผิวรูนี้ครับ กับผิวเพลานี้ เมทกันก่อน จากนั้นก็เมทผิวด้านบน กับ ผิวนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเมท ให้มันขนาดกันก็ได้ครับ ก็ติ๊กถูก จากนั้นก็เมท ผิวสัมผัสด้านหน้านี้ กับผิวข้างในสุด แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ ต่อไปก็ insert งานขึ้นมานะครับ เอาก้านถีบด้านซ้ายขึ้นมาต่อไป แล้วก็ไปวางด้านซ้ายของชิ้นงานนะครับ ทำลักษณะคล้ายๆกันก็คือขั้นแรก อันนี้เราเลื่อนไปก่อนก็ได้นะครับ มันถ้าเกิดเรารู้สึก ว่า มันเกะกะกับงานมากเกินไป เลื่อนออกห่างหน่อย จากนั้นก็ทำการหมุนเหมือนเดิมนะครับทำการหมุนชิ้นงานก่อน ค่อนข้างจะลำบากในการหมุนหน่อยนะครับ ให้ชิ้นอันนี้ หมุนกลับหัว โอเคนะครับหมุนแบบนี้เสร็จแล้วก็หมุนกลับด้านอีกทีนึง เส้นสีเขียว หมุนให้เป็นลักษณะแบบนี้ครับรูตรงนี้อยู่ด้านใน โอเคนะครับจากนั้นก็ทำการเมทในลักษณะเดียวกันก็คือเมทผิว ของรูบนนี่ครับเมทรูนี้ กับเมทผิวของด้านล่าง คือผิวนี้ครับ ให้มัน concentric กัน แล้วก็ทำการ ตอนนี้เมท ผิวร่องนี้นะครับ กับผิวนี้ ก็ได้ ให้ขนานกันก็ได้นะครับ เทคนิคการเมทมีเยอะแยะนะครับแล้วแต่เราจะทำการเมทแล้วก็เมทเข้าไปใส่ชิ้นงานเข้าไปแล้วก็ติ๊กถูกนะครับ เราก็จะได้ขาคร่าวๆแล้วจากนั้นเราก็จะทำการ หยิบชิ้นงานตีนเหยียบขึ้นมานะครับ หรือชิ้นรองเท้าครับ เปิดขึ้นมา จากนั้นเราก็จะทำการ เราจะทำการ กด Ctrl นะครับเพื่อลากออกมาอีกชิ้นหนึ่ง2ชิ้น ขั้นต่อไปจะเป็นการเมทนะครับ เมทรูนี้ เมทผิวนี้กับ ผิวนี้นะครับ กับผิว ตรงนี้นะครับรู เสร็จแล้วก็ติ๊กถูก ต่อไปนะครับเราจะเมทผิวนี้กับ ผิวนี้นะครับแล้วก็ทำการติ๊กถูกไปนะครับ เราได้ชิ้นบนละชิ้นล่างก็ทำเหมือนกันนะครับแต่ชิ้นล่างเราต้องหมุนชิ้นงานก่อนนะครับ ทำการหมุนชิ้นงานก่อน หมุน180องศานะครับ แล้วก็เมท รูนี้ เมทกับ รูนี้ครับ ติ๊กถูก แล้วก็